ดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีตุลก็คือดาวศุกร์ครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ของคุณได้โคจรมาอยู่ในภพเรือนของตัวเองหรือเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนราศีตุลนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ตำแหน่งตัวเองเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นเกี่ยวกับสภาวะจิตใจและก็สิ่งต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆคุณก็สามารถนำพาตัวเองให้ฝ่าฟันปัญหาเหล่านั้นออกไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงนี้ครับซึ่งนะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนี้นะครับจะอยู่ถึงเพียงแค่วันที่ 12 ธันวาคมเท่านั้นครับแล้วก็หลังจากวันที่ 12 ธันวาคมเวลา 19:23 น.นะครับดาวศุกร์ของคุณจะโคจรย้ายออกไปจากราศีตุลแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกนะครับซึ่งเป็นเรือนธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นครับแม้ว่าการที่คุณนะครับอยู่ย้ายราศีก็จริงคือไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เกษตราธิบดีแต่การที่ดาวศุกร์ของคุณซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำอยู่แล้วไปอยู่ในเรือนของธาตุน้ำจึงเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่มีเกณฑ์การส่งเสริมเป็นอย่างดีอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับการที่อยู่ในเรือนธาตุน้ำไม่พอและแถมยังเป็นภพเรือนที่ดีคือภพเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินของคุณเองด้วยทำให้ช่วงจังหวะนี้คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะมีไฟในการหาเงินหาทองหรือเรียกว่าในช่วงจังหวะนี้จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เงินมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะคุณอยู่ในเรือนของธาตุน้ำและก็เป็นเรือนของภพการเงินอีกด้วยจะเป็นลักษณะของการถ้าคุณอยากจะหาเงินหรือว่าคุณรอคอยเงินก้อนนั้นอยู่ก็จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งเมื่อย้อนกลับมาดูในเรื่องของดาวการเงินของคุณกันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าดาวการเงินของคุณนะครับจะเป็นลักษณะของการที่ยังโคจรอยู่ในภพเรือนของอริครับซึ่งนะครับการที่ดาวการเงินอยู่ในภพเรือนอรินั่นหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่จะต้องมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเงินเกิดขึ้นนั่นเองครับจะเป็นลักษณะของการที่กดดันเกี่ยวกับการเงินครับแต่ว่าการที่ดาวอังคารของคุณอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกันนะครับจึงลักษณะของการที่เกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นครับการเงินของคุณถ้าเกิดปัญหาถ้าเกิดอุปสรรคเข้ามาก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ครับยิ่งตัวตนของคุณก็อยู่ในเรือนการเงินอีกด้วยทำให้ชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้จะมีภาวะเกี่ยวพันกับการเงินอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้จะเป็นลักษณะของการกดดันต่างๆเกี่ยวกับการเงินแต่สุดท้ายครับบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถเคลียร์ออกไปได้ทั้งหมดนั่นเองครับเรื่องอุปสรรคต่างปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินเข้ามาให้คุณต้องเหนื่อยยากให้คุณต้องเครียดทุกสิ่งทุกอย่างสามารถฝ่าฟันและก็หลุดพ้นไปได้ครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับเมื่อดาวอังคารของคุณนะครับจะโคจรครับออกมาจากราศีมีนแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษนะครับบอกได้เลยครับว่าช่วงจังหวะนั้นจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะมีเกณฑ์ที่การเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่อังคารส่องลัคนาของคุณคุณจะรู้สึกมีไฟเกี่ยวกับการทำงานเพราะว่าอังคารจะเป็นลักษณะของการที่เกี่ยวข้องกับการขยันขันแข็งนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็การที่อังคารอยู่ในเรือนของคู่ครองหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้คุณก็จะมีเกณฑ์การที่จะได้เงินจากคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็แถมมีมฤตยูอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบอกได้เลยครับว่าการเงินของคุณจะสะพัดเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นั่นเองครับแต่ต้องรอคอยไปก่อนครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นอย่างชัดเจนหลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับผมและนอกจากนั้นนะครับเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินของคุณก็ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวก็ว่าได้หรือคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภแบบพิเศษหรือโชคลาภเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเสี่ยงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวจากเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในภพเรือนของการเงินของชาวราศีตุลอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะมีโอกาสได้ลุ้นเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับลาภตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปครับเพราะว่าหลังจากนั้นครับดาวอาทิตย์ของคุณนะครับจะโคจรครับย้ายออกมาจากราศีการเงินแล้วก็เข้าไปสู่ในภพเรือนของสหชะหรือสังคมเพื่อนฝูงต่อไปนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีดาวพุธนะครับซึ่งมาจากเรือนของภพสุภะก็ยังอยู่ในเรือนของภพการเงินของคุณอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์การเงินของคุณค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวก็ว่าได้จะมีจุดเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ในเดือนนี้นั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลกันบ้างครับต้องบอกเลยนะครับว่าการงานของคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะครับหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปครับเมื่อดาวอาทิตย์ของคุณนะครับย้ายราศีเข้ามาสู่ในราศีธนูนั่นเองครับจะเป็นลักษณะของการที่ลาภะมาอยู่สหชะเพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์การที่จะติดต่อประสานงานอะไรก็ตามครับเกี่ยวกับสังคมเพื่อนลูกค้าก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือจังหวะดีๆแล้วครับสำหรับการงานการเงินของคุณนะครับไม่เพียงแค่นั้นครับดาวแห่งความสำเร็จหรือดาวพุธของคุณนะครับก็จะเข้ามานะครับเสริมแรงอีกทัพหนึ่งนะครับก็คือหลังจากวันที่ 12 ธันวาคมครับดาวพุธก็จะย้ายเข้ามาสู่ในเรือนของสาชะหรือสังคมเพื่อนฝูงหรือว่าเกณฑ์การที่ติดต่อประสานงานกับลูกค้าอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันมีออเดอร์เข้ามาปังๆเลยทีเดียวก็ว่าได้เมื่อผนวกกันกับดาวของตัวเองครับก็คือดาวตัวตนของคุณก็อยู่ในเรือนของการเงินเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า เกณฑ์ความสำเร็จเกี่ยวกับการงานก็ตามมาติดๆพอๆกับการเงินเลยทีเดียวก็ว่าได้สำหรับในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีตุลนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลกันบ้างครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคารครับบอกได้เลยครับว่าอังคารของคุณนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความรักครับคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องเกี่ยวกับปากเสียงเกิดขึ้นกับคนรักหรือว่าจะมีเกณฑ์การขัดแย้งกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นะครับเพราะว่าการที่อังคารอยู่ในภพเรือนของอารินะครับแต่ว่าก็ยังดีครับการที่อยู่ในเรือนพฤหัสอย่างน้อยๆก็คือแม้แต่มีปัญหากันเกิดขึ้นแต่ก็จะมักปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าอยู่ในเรือนคู่สมพลกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วครับหรือว่าความรักของคุณจะเริ่มโล่งขึ้นจากนั้นไปนั่นเองครับเพราะว่าครับดาวอังคารของคุณนะครับจะยกออกมาจากราศีมีนแล้วก็เข้าไปสู่เกษตราธิบดีในราศีเมษเรียกได้ว่าปัตตนิหรือว่าคู่ครองของคุณจะเป็นตำแหน่งเกษตรหรือมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่คู่ครองของคุณกลับมาเป็นเกษตราธิบดีอีกครั้งหมายความว่าจังหวะนี้คู่ครองของคุณนะครับจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเขานะครับและนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยขัดแย้งกันก่อนหน้านี้จะเริ่มมาคลี่คลายและก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นหลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนธันวาคมนี้ยังไม่ใช่จังหวะและโอกาสสำหรับคุณครับเพราะว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณคิดจะเริ่มต้นอะไรกับใครมักก่อเกิดความผิดหวังเกิดขึ้นครับเพราะเนื่องจากว่าดาวแห่งภพปุตตะหรือดาวแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่ในเรือนของวินาศและได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดเท่านั้นนั่นเองครับจนทำให้ในช่วงจังหวะนี้ครับไม่ว่าคุณคิดจะเริ่มต้นทำอะไรกับใครนะครับจะมักจะล้มเหลวเกิดขึ้นนะครับหรือว่ามักจะก่อเกิดความไม่สมหวังเกิดขึ้นในความรักของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับแต่ครับหลังจากวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะมีลุ้นเล็กๆให้กับคุณได้ชื่นใจครับแต่ต้องบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จมากนักหรือว่าคุณอาจจะยังต้องมีเรื่องราวให้ต้องติดขัดหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาในเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมักจะค่อนข้างจะต้องติดขัดเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมนี้นั่นเองครับอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณและก็การเงินของคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ขอให้คุณลุยไปเลยครับเกี่ยวกับการงานและก็การเงินเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับชีวิตของคุณนะครับโอกาสดีๆกำลังมาหาคุณแล้วนั่นเองครับในช่วงจังหวะนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับ จุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ